สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมีอะไรนำเสนอนะครับนะนั่นก็จะเป็นกล้องติดรถยนต์นะครับนะ ผมใช้รถยนต์มาประมาณ สาม ปีแล้วนะครับนะสามปีกว่า ยังไม่เคยติดกล้องนะครับนะ ติดรถเลยนะครับนะ ซึ่งช่วงหลังๆก็รู้สึกว่าถ้ามีอันนี้ เก็บหลักฐานอะไรเวลาเรา มีปัญหานะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับเราก็ไม่อยากมีปัญหาอยู่แล้วนะครับนะก็ก็ขอให้ห่างไกลนะครับอันนี้ก็ ระมัดระวัง safety ของตัวเองด้วยเวลาเจอเหตุการณ์ฉุกเฉิน อะไรประมาณนั้นนะครับนะเราจะมาแกะกล่องพร้อมๆกันนะครับ นะ นี่ก็จะเป็น ยี่ห้อไม่รู้ว่าผมพูดถูกหรือเปล่านะอ่านถูกหรือเปล่า นะ Azdome นะครับนะ Azdome นะครับ M สามร้อย นะครับนะสั่งมาจาก Lazada นะครับนะ เรามาแกะกล่องพร้อมกัน บางคนก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะ เชื่อว่ามีบางคนนะครับนะ ต้องหาข้อมูลก่อนนะครับนะ โอเคเรามาดู ว่ามีอะไรบ้างในกล่อง นะ นี่ครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะวัสดุอะไรถือว่าโอเคอยู่ อันนี้เปิดอันแรกก็จะเห็นว่าน่าจะเป็นตัวกล้องนะครับ โดยปกติผมว่าจะซื้ออีกตัวหนึ่งนะครับแต่ งบประมาณรู้สึกว่าไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะนี่ครับ สวยอยู่นะสวยอยู่ จะไม่มีจอนะครับน่าจะไม่มีจอ ที่ซื้อที่แบบไม่มีจอนี่เพราะว่า นะไม่อยากจะแสบตานะครับ อันนี้ได้เสียงอาซานนะครับนะ อยู่กลางมัสยิดนะครับ นี่ครับ memory น่าจะไม่ได้แถมมาให้นะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์ น่าจะเป็นอุปกรณ์ เอาไว้ติดตั้งสาย นะ นี่ ติดติดแล้วก็เอาไว้ติดตั้งสายนะครับนี่เป็นแบบนี้ บางคนที่เหมือนไม่ได้ซื้อเหมือนผมอ่ะ ไม่เคยซื้อครับเราก็นึกว่าเสียบเสียบนั้นคือถ้า ไม่สะดวกที่จะเสียบนะครับเราก็สามารถที่แปะแปะแล้วก็ แปะกาวสองหน้าแบบนี้แล้วก็ ติดตั้งสาย ตามที่ตัวเองชอบนะครับนะ อันนี้ก็น่าจะที่แงะหน้าข้างๆรถนะครับ เพื่อเก็บสาย แล้วก็จะมีสายด้วย สายก็อาจจะยาวสักนิดนึงนะครับ นี่ครับ ไทเอ แล้วก็นี่ จะเป็นตัวน่าจะเสียบที่ตรงนี้นะครับนะ อืม เขาก็เรียกว่า ยู เอส บี เหมือนกันเนาะ นี่เสียบแบบนี้แล้วก็ไปเสียบที่ตัวรถนะครับ วัสดุถือว่าโอเคอยู่นะครับนะ แล้วก็รถบางคันนะครับนะ รถบางคันอาจจะไม่มีนะที่เสียบ ยู เอส บี นะครับ เขาก็แถมมาตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวแปลงที่ไว้จุดอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าจุดบุหรี่อะไรสักอย่างนะครับนะ น่าจะเป็นตัวรังสีอะไรสักอย่างนะครับ ตรงนั้นเนี่ยสามารถจุดบุหรี่ได้นะ ของผมรถผมก็จะมี ยู เอส บี อยู่แล้วนะครับ แต่อาจจะมีอยู่แค่อันเดียวนะครับนะ เราจะไปเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์หรือว่าเสียบเอาไว้ฟังเพลงอะไรก็ว่าไปนะครับ เราก็จะไม่รบกวนช่องนั้น เราก็จะเอาช่องนี้นะครับ จะมีสองรูด้วยนะครับนะ จะได้สอง ยู เอส บี นะ แล้วก็จะเอามาเสียบตรงนี้นะครับ นี่เรียบร้อย สวยงามครับ memory นะครับนะ memory ผมน่าจะต้องไปซื้อเพิ่มเติมนะครับ รอบนี้ไม่ได้ซื้อมาครับ ลืมไปนะครับ ต้องซื้อ memory ด้วยนะครับ เพื่อเก็บบันทึกภาพนะครับนะ เพื่อเก็บบันทึกภาพในช่องนี้นะครับ นี่มีช่อง ยู เอส บี มีช่องใส่ memory แล้วก็มีช่อง เอ วี นะครับนะ แล้วก็ตัวน่าจะกดค้างเป็นตัว Wi-Fi นะ อันนี้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับนะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยนะครับ เราดูในคลิปในโทรศัพท์ได้เลยนะครับนะ ตัวนี้มีช่องมิกนะครับ ช่องมิกแสดงว่าบันทึกเสียงได้ เวลาเราอยู่ในรถเนี่ย เสียงเราจะมีเข้าไปในกล้องนี้ด้วยนะครับนะ แล้วก็ อาร์ อี ซี นะครับ ตัวบันทึกนะครับ ที่แสดงผลว่าเรากำลังบันทึกภาพอยู่นะครับ นี่น่าจะหมุนได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับนะ เวลาเรานะ โอเคนะครับนะวันนี้ของผมก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ แต่การใช้งานอะไรยังไง ไว้ติดตามคลิปหน้านะครับนะอันนี้ก็ให้มาดูก่อนนะครับ แกะกล่องวันนี้ว่ามีอะไรบ้างในนี้นะครับนะ memory ก็เดี๋ยวต้องไปซื้อเพิ่มสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ